เราทำมาเพื่อช่วยเกี่ยวกับเกษตรกร ช่วยชาวสวนชาวไร่ชาวนาได้ใช้อุปกรณ์แบบนี้ที่มันถูก เพราะว่า พี่ลองคิดดูดิ เครื่องกลั่นน้ำมันราคาที่หมื่นกว่าบาท 20,000อย่างเงี้ย สามารถทำน้ำมันได้แล้วก็เอาไว้ใช้ แค่เรากลั่นออกมาแล้วใช้รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะหรือว่าอุปกรณ์การเกษตรในบ้านอ่ะมันก็โชคดีและคุ้มแล้วค่ะ เราเอาขยะมาทำน้ำมันอ่ะ ผลกระทบกับเครื่องยนต์ไหม ถ้าเรากลั่นแล้วกรองให้สะอาดสะอาดใช้งานได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจีจี้ก็ใช้มานานมากแล้ว รถของจีจี้ใช้ทุกคันนะคะ เราสามารถใส่ให้ดูได้เลยรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์เครื่องสูบน้ำเครื่องตัดไม้เครื่องตัดหญ้าที่เรามีที่บ้านหนูกล้าการันตีได้เลยค่ะ กันเนี่ยสดๆเนี่ยออกจากหอกลั่น ลิ้นที่สะอาดสะอาดแล้วกรองใส่เครื่องให้ดูได้เลยค่ะ 100%เคยบดย่อยพลาสติก เคยส่งโรงหลอมโรงฉีดมาก่อน ทีนี้เราจะรู้เชื้อแล้วเรารู้ว่า น้ำมันเนี่ยมันลอยตัว แปลว่าพลาสติกที่เรากลั่นเนี่ยต้องเป็นเชื้อลอยเท่านั้น